ครับผมมาดูวิธีจับหนูวิธีที่2นะครับ กับดักหนูนะครับ หลังจากวิธีแรกได้นำเสนอไปแล้วใครได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ วิธีที่2ก็คือเราต้องมีฝาพัดลมนะครับอันนี้เป็นฝาพัดลมขนาดเล็กนะครับ มาประมาณ12นิ้วนะครับ นี่ครับ มันจะครอบกับถังสีถังของเราพอดีเลยนะครับ แล้วมันจะมีรูนี่น่าจะเป็นฝาหน้านะครับแล้วก็งัดตัวนั้นออกนะครับ แต่ละรูมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับอันนี้ผมดูแล้วมันใหญ่พอดีเลยนะครับ ฝานี่ครอบได้พอดีเลยนะครับ แล้ววิธีการเราจะให้มันเดินไปตกไปข้างในนี่นะครับ แต่ว่าเราจะหาไอ้นี่ก่อน หาขวด เข้าไปยัดให้มันเป็นรูเหมือนเราใส่ไส้ครับ จะยัดเข้าไป หาขวดให้พอดีนะครับอันนี้รู้สึกว่าเป็นขวดน้ำส้มสายชูนะครับขวดน้ำอัดลมขวดน้ำเปล่าได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ตัดแล้วเราจะเจาะไม่ให้มันเดินมุดออกมาได้นะครับ มาดูวิธีตัดกันนะครับ ครับวิธีตัดนะครับคือยัดเข้าไปตอนนี้มันยัดได้ประมาณนี้นะครับ เต็มที่แล้วเดี๋ยว เราเว้นมาสัก1นิ้ว2นิ้วนะครับ ครับหรือว่ามันมีข้อให้ดูครับแล้วก็กะง่ายนะครับเอา2ข้อตัวนี้นะครับ คัตเตอร์จิ้มเลยครับ ครับ ให้มันตรงๆหน่อยครับไม่ตรงก็ไม่เป็นไรครับ ตรงได้ก็ดีนะครับ จะได้มาประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะ ดันเข้าไปข้างในนะครับ รูนี้แต่ละยี่ห้อแต่ละอันที่เรามีมันจะไม่เท่ากันนะครับเราดัดแปลงเอานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ปั๊บดันผมอยากจะดันให้เข้าไปอีกข้อนึงนะครับ น่าจะได้อยู่นะ ลองบีบหน่อย ให้มันลงไปลึกอีกนิดนึง นี่แหละครับ มันจะพอดีเป๊ะเลยตัวนี้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรกันมันถึงพอดีได้ขนาดนี้นะครับ ครับ แน่นเลย แล้วเราจะตัดตอนแรกผมว่าจะเอาปืนกาวนะครับ คือต้องตัดตรงนี้แล้วก็อ้าลงมาแล้วปืนกาวเขาติดนะครับ แต่พอดีบังเอิญมากครับไอ้ขวดนี้มันพอดีมันแน่นหนาพอดีเลยนะครับเนี่ย เราก็จะตัดให้มันเหลือสัก เซนหนึ่งนะครับ หรือว่า ตัดให้มันเหลือสักเซนหนึ่งนะครับ เพราะว่า นิสัยของหนูมันชอบมุดรูนะครับ ถ้าเรียบๆมันจะไม่ค่อยเข้านะครับ เราต้องให้มันมีท่อออกมาหน่อยนึง ให้มันมุดเข้าไป จริงๆมันต้องใช้ท่อ3ทางนะครับ หรือทำอุโมงค์ให้มันมุดเข้าไปนะครับ ถ้ามันมุดก็คือเสร็จเราแน่ครับ เพราะว่ามัน โดยธรรมชาติมันจะไม่ถอยนะครับ มันจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ นี่นะครับ ตัวนี้มันจะสูงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าให้มัน เดินโค้งเข้าไป ส่วนตรงนี้ เราก็จะทำการตัดนะครับ จะใช้มีดใช้เลื่อยอะไรก็ตัดได้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำการตัดข้างนอกครับเพราะนี้มันตั้งกล้องไม่สะดวกนะครับ ครับ พอตัดออกมาแล้วมันก็จะ เหลือรูอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะเล็กอยู่นะครับ ต้องใช้กรรไกรนะครับ ตัดเข้าไปสักนิ้วครึ่งหรือ2นิ้วนะครับนี่ครับ ตัดห่างกันสักครึ่งเซนนะครับ นี่ครับ ให้มันอ่อนๆนะ ตอนนี้ต้องตัดครึ่งเซนดูก่อน นี่ครับ เดี๋ยว มันตกลงไปแล้วก็มันจะขึ้นมาไม่ได้ครับ เพราะว่า พวกปลายพลาสติกตัวนี้มันจะทิ่มมันนะครับ เหมือนตะกร้อดักไซนะครับ เหมือนไซดักปลานะครับ ก็จะทำตรงนี้กันปลาออกเหมือนกันนะครับนี่กันหนูออกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มันก็จะอ่อนนุ่มละ มันก็จะลงไปง่ายๆเลย นะครับ ก็ทำการวางไว้ตรงนี้ครับ แต่เหยื่อล่อ เราก็จะใส่ไว้ใต้ถังแล้วก็หรือว่าเราจะใช้ <coughs> เชือกนะครับ มัดแล้วก็แขวน แต่ว่ามันมีขั้นตอนเยอะนะครับ เราก็จะเอาอย่างนี้ไปก่อน เอาอาหารวางไว้ข้างล่างเลยนะครับ แต่ว่าเวลามันเข้าไปเนี่ยบางทีหนูตัวใหญ่เนี่ยมันจะแรงเยอะนะมันจะกระโดดแล้วมันจะชนโคมๆนะครับ นั้นเราจะมีหูอยู่ เราต้องจะใช้ เชือกหรือลวดมัดไว้ให้แน่นนะครับ เพราะว่า หนูตัวใหญ่มันจะแรงมากนะครับ แค่นี้ก็ไม่น่าจะออกได้ละ ก่อนมัดก็ใส่อาหารลงไปนะครับ ใส่เข้าไปข้างในเลยครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับ ถนนทางเดินนะครับ ตัดไม้สัก 50-60 เซนติเมตรนะครับ ตอกตะปูตรงปลายนะครับ แล้วพาดให้มันเป็นทางขึ้นนะครับ เกาะมันไว้นะครับ อาจจะทำสัก2ตัวก็ได้นะครับ มันจะได้ขึ้นสะดวกหน่อยนะครับ นะครับ ทางเดิน ถ้าทำ4อันได้ก็ทำไปทางขึ้น4ข้างเลยนะครับ แล้วแต่คุณจะมีไม้หรือว่าอะไรพาดให้มันเดินขึ้นมานะครับ ก่อนรัดเชือกก็ใส่อาหารลงไปก่อนนะครับ หรือว่าใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้มือเข้าได้ โอ๊ย <laughs> มือออกไม่ได้เลย <laughs> โอเคครับ ง่ายๆครับ ถังก็ยังปกตินะครับ เอาไปใช้อย่างอื่นได้ ไม่มีปัญหา ไม่น่าจะยากนะครับ โอเคครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ใครได้ผลยังไง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผู้ติดตามยังมีน้อยอยู่ครับ เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวผมจะหาคลิปดีๆมาทำให้ดูทุกวันกันเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ